Makan Verify Halal Check at ริมถนนกรุงเทพกรีฑา-ตัดใหม่
สวัสดีกุ้งครับทุกคนวันนี้อยู่ซุปมากันนะฮะผมแวะมาเที่ยวแถวถนนกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่นะครับผมก็เลยถือโอกาสแนะนำคนดูเลยแล้วกันว่าถ้าคุณมาเส้นนี้แล้วจะเจอร้านฮาลาลอะไรกันบ้างนะ ร้านที่แรกที่ยูซุปอยากจะแนะนำนะครับผม สารภาพเลยว่าเจอโดยบังเอิญนะยูซุปมากลับรถพอดีแล้วก็เห็นว่าเอ๊ะนี่ร้านฮาลาลเหมือนกันนี่นาก็เลยเข้ามาดูเลยแล้วกันอ่านี่ชื่อร้านว่า Just Ma Cafe ชาบูแอนด์กิลนะครับผมอยู่ช่วงยูเทิร์นพอดีขาที่จะไป
พี่ก็จะไปลง เออตอนเขาทำหน้า
อ่าฝั่งตรงรามคำแหงนะครับผมอ่านี่ไงนี่น่าจะเป็นเจ้าของร้านนะฮะ สวัสดีกุ้ง
ค่ะวะอะลัยกุมุสสลามค่ะ
อ่านี่นะฮะน่าจะเป็นเจ้าของร้านเดี๋ยวให้นี่แนะนำตัวคนดูหน่อย
อ๋อ เอ่อสลามอะลัยกุมค่ะ ชื่อ นิยอนะคะ อาทิตยาค่ะ เป็นเจ้าของร้าน
อืม
Jasma Cafe ค่ะ
เมนูเรามีอะไรบ้าง
ก็ มีก๋วยเตี๋ยวเรือรสเข้มข้นนะคะ แล้วก็เนื้อย่างให้ เนื้อย่างให้เนี่ยจะเป็นเนื้อย่างเนื้อสไลด์ เนื้อพรีเมียมสไลด์กินกับกิมจิ แล้วก็น้ำจิ้มสูตรเฉพาะ แล้วก็กินกับทานกับผักไฮโดรโปนิกอะค่ะ แล้วก็มีพวกอาหารจานเดียว
อืม
แล้วก็มีเครื่องดื่มอะไรประมาณนี้ค่ะ
ครับผมแล้วอย่างเงี้ยราคาเราเริ่มต้นกี่บาท
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเราเริ่มต้นเหมือนร้านรถเข็นเลยนะ <laughs> เราเริ่มต้นเนื้อสด
เท่าไหร่อ่ะ
หกสิบ บาทเองแต่ว่าถ้าลูกค้าอยากจะกินแบบพรีเมียมขึ้นมาหน่อยเป็นเนื้อสไลด์ธรรมดาก็จานละ
หกสิบบาท
แปดสิบห้า แต่ถ้าเป็นเนื้อสไลด์ออสเตรเลียก็ถ้วยละ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า แล้วก็มีเป็นหม้อไฟด้วยนะคะสำหรับคนอยากกินเนื้อเยอะๆหรือมาเป็นครอบครัวหม้อไฟจะคุ้มมาก เพราะว่าจะให้เนื้อแบบประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย กรัมเลยอะค่ะ
ร้านนี้เปิดปิดกี่โมง
เปิด เก้าโมงครึ่งปิดทุ่มครึ่งค่ะ
ปิดทุ่มครึ่งนะฮะ
แล้วก็หยุดทุกวันอาทิตย์ แต่ว่าถ้าดูแล้วลูกค้าจะมาเยอะก็ไม่แน่อาจจะเปิดเพิ่มอีกอาทิตย์แรกของเดือน
ครับยังไงก็ฝากร้าน Just มาไว้ด้วยนะครับผมยังไงวันนี้มากันยูซุปมากันก็ต้องขอขอบคุณนี้ด้วยอย่าสักกันรอ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมาก
โอเคครับเดี๋ยวไปดูร้านต่อไปกัน โอเคฮะมาต่อกันเลยนะครับผมร้านถัดมานะครับผมจะเป็นในส่วนของไก่หมุนอัสมี่หมักสมุนไพรนะครับผมร้าน ร้านเนี่ยจะเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะทุกคนหยุดวันอังคารนะฮะราคาไก่เนี่ยเริ่มต้นครึ่งตัวนะฮะหนึ่งร้อยบาทนะครับผมแล้วก็ถัดมานะครับผมข้างๆกันเลย เสียดายวันวันนี้ยูซุปมาเร็วไปหน่อยร้านเขาร้านเนี่ยชื่อว่าร้านรังชานะครับผม ใครเคยไปสถานีพัฒน์และทานร้านรังชานี่คือสาขาสองของเขานะครับผมอยู่กรุงเทพกรีฑาตัดใหม่นะร้านจะเปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับผม โอ้บางบางซุนบางซุนขอมาอัพทีนะผมไม่ได้นัดบางซุนไว้ก็เนี่ยฮะโปรโมทร้านบางซุนให้แล้วแล้วก็ถัดมาฮะ ข้างๆนี้ จะเป็นร้านอัฟฟานก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นเดี๋ยวเข้าไปคุยกับเจ้าของร้านกันดีกว่าไป โอเคบางแนะนำตัวหน่อยฮะ
ครับ นี่ร้านละฟานก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นครับผม
ครับผมอ่า
อยู่เส้นกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่เลยสุเหร่าวังใหญ่มาครับผมอยู่ซ้ายมือ
อยู่ริมถนนเลยนะฮะจุดสังเกตง่ายๆเลยป้ายเด่นมากนะฮะอันนี้ฮะบางขายก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวครับผม
ครับผม จ้ะ ครับผมก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียวครับ
ขายมานานแล้วใช่ไหมบางอันนี้
จะเข้าปีที่สามแล้วครับผม
อ่าโอเคฮะแล้วก็อันนี้บางเปิดปิดกี่โมงเนี่ยบาง
เปิดเอ่อเก้าโมงถึงหนึ่งทุ่มครับ
เก้าโมงถึงหนึ่งทุ่มเปิดทุกวันไหมบาง
ครับ เปิดทุกวันครับ
เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดโอ้โห
ไม่มีวันหยุดพี่
น้ำข้นมากทุกคนอันนี้ราคาเท่าไหร่บางเริ่มต้น
อันนี้ หกสิบบาทครับผมเอ้ยห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทราคาเริ่มต้นห้าสิบบาทนะทุกคน
ครับผม อันนี้เมนูเด็ดเลยพริกดอง
ว้าพริกดอง
ครับผม
นี่คือดองเองเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
โอ
ดองเอง
้ ข้นๆทุกคน
โอเค
นี่ ยั่ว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  โอเค
รสเด็ดมันเลยคือพริกดอง
นี่คือทีเด็ดเลยนะครับผมอ่ะอันนี้คือไปด้านในมาแล้วนะอ่าแล้วต่อฮะแล้วก็ยังจะมีร้านข้างๆด้วยนะอันนี้จะเป็นร้านเพชรมุสลิมอ่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูด้านในร้านกันปะ
ใช่ครับ
เอ๊ะคุ้นๆนะเนี่ย
คุ้นๆหน้าราม
โอเคฮะตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านเพชรมุสลิมแล้วนะครับผมอันนี้เป็นร้านตำนานเลยนะทุกที่เด็ดของเขาคือ ปลานิลย่างเกลือนะครับผมนี่เห็นไหมกำลังย่างเลยนะฮะทุกคนและตอนนี้ร้านเขาใหญ่มากนะฮะ ขยับขยายกิจการดูเลยฮะมีทั้งโซน นี้แล้วก็โซนแบบกระท่อมนะฮะนี่ ได้ feel เลยยิ่งตอนกลางคืนนะทุกคนจะน่านั่งเป็นพิเศษเลยนะฮะนี่ ร้านเปิด สิบเอ็ดโมงครึ่งถึง สามทุ่มนะครับหยุดทุกวันอังคารนะครับผมราคาอาหารเนี่ยเริ่มต้นห้าสิบบาทนะครับ นี่ หลายคนอยากเห็น signature เขาเดี๋ยวไปดู signature เขากันมาตามมา นี่เป็นเมนูอันดับแรกๆเลยของทางร้านเพชรมุสลิมนะครับผมใครที่มาร้านนี้แล้วถ้าไม่ลองสั่งเมนูปลาย่างเกลือเนี่ย คือพลาดมากเหมือนมาไม่ถึงอายูซุปพูดแบบนี้เลยละกันสมชื่อเพชรมุสลิมจริงๆฮะมาฮะแล้วเดี๋ยวไปต่อกันอีกร้านหนึ่งนะครับผม อันนี้จะเป็นในส่วนของอาหมัดรสเด็ดนะผมเขาจะเป็นในส่วนของเมนูข้าวราดแกงนะทุกคนแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวแกงซุปเนื้อวัวซุปหางวัวขนมจีนน้ำยาก็มีเดี๋ยวเราเข้าไปดูเมนูอาหารเขาด้านในกันดีกว่าครับ อ่ายูซุปอยู่กับเจ้าของร้านอาหมัดรสเด็ดแล้วนะฮะนิยานั่นเองโอเคนี่ว่าไปฮะอันนี้ร้านเราเปิดปิดกี่โมงฮะ
ร้านเรานะคะ จะเปิดเนี่ยหกโมงหกโมงเช้าคือ ครบทุกอย่างมาทานได้เลย
อืม
แล้วเราจะปิดประมาณบ่ายสองโมงครึ่ง อาหารก็แทบจะหมดแล้วเราของเราจะเน้นลูกค้าช่วงเช้าเยอะหน่อย
อืม
ช่วงสายๆมาก็มีมาเรื่อยๆปะปายพอบ่ายหลังจากเที่ยงก็ทยอยทยอยเก็บเพราะว่าของเริ่มหมดแล้ว
อืมครับแล้วแบบเรามีวันหยุดไหมฮะอันนี้
มีค่ะหยุดทุกวันอาทิตย์
วันอาทิตย์วันเดียว
ใช่ค่ะวันเดียวค่ะ
นะฮะแล้วก็เรามีเมนูอะไรบ้าง
มีนะคะเมนูนี้มีหลายอย่างเลยถ้าจะถ่ายตามรูปไหมหรือต้องบอก
ผมถ่ายวิดีโอไปแล้วเมื่อกี้อันนี้พูดได้เลย
อ๋อถ่ายไปแล้วก็มีเด็ดๆก็คือเป็นพวกข้าวราดแกงที่นี่จะได้แบบลูกค้าที่แบบเช้าๆจะมีคนทำงานแวะทานข้าวแล้วก็ซื้อไปทานที่ทำงานแล้วก็มีพวกข้าวหมกข้าวมันก๋วยเตี๋ยวแกงซุปเนื้อซุปหางงัว แล้วก็อะไรอ่ะ กระเพาะปลาขนมจีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะมีแบบหลากหลายเมนูเลย
หลากหลากหลายทุกสไตล์เลย
ใช่เลยค่ะมานี่สามารถแบบเลือกทานได้เลยว่าบางคนไม่อยากทานนี้ก็ทานอันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องต้องมาลอง <laughs> แหม
อ่า อืมครับ อ่านั่นไงนะ แล้วพูดถึงเมนูไปแล้วราคาอาหารเราเริ่มต้นกี่บาท
โอ้โห เริ่มต้นที่สี่สิบบาทเลยค่ะข้าวราดแกง
สี่สิบบาท
แกงก็ถุงละสี่สิบบาทอ่าลองแวะมาชิมนะคะที่ร้านอหมันรสเด็ดอาหารเรามีหลากหลายจริงๆเลยค่ะลองแวะมาชิมดูค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูอีกร้านหนึ่งกันต่อครับขอบคุณครับนี้เอสักลอ อ่ะนี่ฮะอยู่ฝั่งซ้ายมือเหมือนกันนะผม นี่ ชื่อร้านว่าอะไรเอ่ยก๋วยเตี๋ยว ไก่มะระ ไข่เยิ้มบายบางดอนร้านบางดอน
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ผมบังดอนนะครับเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระไข่เยิ้มบายบังดอนครับเส้นกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ร่มเกล้าครับ
ครับ ครับผมร้านเราเนี่ยเมนูเด็ดที่ต้องมาลองเนี่ยคืออะไรฮะ
อ่าตอนนี้ที่มีเพิ่มมาก็มีก๋วยจั๊บนะครับผมแล้วก็มีบะหมี่ไก่กรอบข้าวไก่ทอดแล้วก็ของเดิมก็มีก๋วยเตี๋ยวไก่เส้นต่างๆอยู่แล้วครับ
อืมครับผมราคานี่เริ่มต้นกี่บาทบาง
เริ่มต้นที่ห้าสิบบาทครับผม
อ่า
แล้วก็พิเศษหกสิบครับ
ร้านเนี่ยเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วนะสำหรับเมนูก๋วยเตี๋ยวไก่มะระเนี่ย
ครับผม เครื่องเราแน่นอยู่แล้วครับอ่าฝากแฟนๆเพจมากันด้วยนะครับอ่าถ้าผ่านมาเส้นนี้ขอเชิญไว้ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระบายบางดอนเนี่ยนะครับ
โอเคนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของร้าน ฝั่งกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ช่วงริมถนนนะครับผมใครที่ยังไม่เคยแวะมาลองยูซุปแนะนำให้แวะมาลองเลยนะถ้าเป็นช่วงกลางคืนบางร้านก็อาจจะมีปิด และก็จะมีบางร้านที่เปิดในกลางคืนด้วยนะครับผมยังไงฝากเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับใครที่อยากจะลอง หาที่ ตี้ใหม่อ่าฝากด้วยครับผมแล้วก็มากันมีแอปพลิเคชันแล้วนะสำหรับค้นหาร้านฮาลาลนะผมโหลดได้ทั้ง Android iOS นะผม ยูซุปจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงแคปชั่นไปโหลดกันได้นะครับก็สำหรับวันนี้ยูซุปการันตีเลยว่าทุกร้านที่ยูซุปไปฮาลาลแน่นอนนะผมยังไงพบกันใหม่คลิปหน้าครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ